สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง nanthapak ชื่นชมคุณ ชื่อเล่นชื่อ Jigsaw อายุ สิบสาม ปี มาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร หรือเรียกสั้นๆว่ามศว ค่ะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาร้องเพลงห้ามใจของพี่ซิสซี่ค่ะ ทำไมนะทำไมนะชีวิตมันต้องวุ่นวายแบบนี้ทำไมต้องมาว่าวุ่นหัวใจ ก็รู้ดีที่มีใครและมีคนที่คู่ควรกับเธอ และไม่เคยคิดจะไปสนใจ แต่ทำไมใจมันเต้นทึกทัก ในทุกครั้งที่เธอเข้ามาทัก เป็นมาพักใหญ่จนเริ่มจะใจไม่ดี